ตอนแรกที่เราแบบเห็นกระเพาะนะเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างน่ากลัวแล้วนะแต่หลังจากที่เราผ่ามันเท่านั้นแหละโอ้โห เป็นเมือกเหลืองๆข้างในไหลออกมาแบบเยอะมากเหมือนแบบหนังสยองขวัญน่ะ
เมื่อกี้ร้องอะไร
เออ ตกใจนิดหน่อยครับ
แล้วรู้จักไหมวัตถุดิบเนี้ย
พูดจริงๆว่าไม่เคยทำครับแต่ว่าพยายามศึกษามาบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องข้างในครับ
แล้วคุณรู้วิธีจัดการมันไหมล่ะ
นี่ภูพยายามขูดมันออกด้วยมีดก่อนครับพยายามเอาส่วนที่มันเป็นน้ำย่อยแล้วเอาออกก่อนแล้วล้างด้วยน้ำเกลือต่อครับเพราะว่าจะได้สะอาดที่สุดครับตอนนี้คือพยายามแช่น้ำเกลือเพื่อลดกลิ่นคาวของมันด้วยครับ
อย่าปล่อยให้กรรมการต้องกินกระเพาะหมูติดของเสีย
ผมจะพยายามที่ดีให้ดีที่สุดครับ
และ
ครับ
ภูยังไม่เคยได้เป็นจานที่ดีที่สุด
ครับ
อย่าออกไปโดยที่ยังไม่ได้เป็นจานที่ดีที่สุดสักครั้งหนึ่งนะ
ครับผม ผมสัญญาครับภูจะทำให้เต็มที่คณะกรรมการจะได้เห็นว่าภูสามารถเป็นจานที่ดีที่สุดได้เหมือนกันครับเต็มที่
ความท้าทายของการแข่งขันในรอบนี้ คือการรังสรรค์วัตถุดิบราคาถูกให้ออกมาเป็นอาหารจานหรู ซึ่งขณะที่เวลาในการแข่งขันเหลือเพียงแค่ สิบ นาทีสุดท้าย แต่ดูเหมือนว่ามีใครบางคนต้องพบกับปัญหาที่ทำให้เขาจัดการได้ไม่ทันเวลา และนั่นหมายถึงว่าโอกาสที่เขาจะได้เป็นมาสเตอร์เชฟคนต่อไปอาจต้องจบลง
ภู
ครับเชฟ
เส้นคุณเป็นยังไง
โอเคนะครับ
คุณใช้แป้งอะไร
ใช้แป้งขนมปังครับแล้วก็เคยทำแล้วด้วยครับ
แป้งขนมปังอ่ะอ่านนี่ แป้งอะไรคะ
แป้งเค้กครับ เวลาก็ไม่มีแล้วอ่ะ
คุณใช้แป้งเค้กทำเส้นเคยใช้แป้งขนมปังอ่ะมันได้เพราะปริมาณโปรตีนมันสูงกว่าแป้งเค้ก
มันสูงกว่าครับ ใช่ครับ
เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่เร่งค่ะ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับณเวลานี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือแก้ไขสถานการณ์ การใส่ไข่ลงไปเพิ่มปริมาณโปรตีนผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวช่วยได้ดีที่ทำให้เส้นพาสต้าของภูวันนี้ มันออกมาไม่ได้แย่ครับ
เรามาดูกันนะคะว่าใครที่จะสามารถนำวัตถุดิบราคาถูกมารังสรรค์ให้กลายเป็นเมนูระดับ MasterChef ได้บ้าง ภูค่ะ
ถึงแม้ว่าวันนี้ภูจะหยิบแป้งผิดแต่ภูคิดว่าการแก้ไขสถานการณ์ของภูนะครับ มันไม่ได้พาภูตุยแน่ๆครับสวัสดีครับ เมนูที่ภูทำวันนี้นะครับ spätzle ครับหรือว่า German pasta ครับอยากให้กลิ่นอายของความเป็น Asian ก็คือภูทำเป็นในสไตล์ของญี่ปุ่นครับก็คือมีรูปแบบของคล้ายๆกับโอชาสึเกะครับภูนำตัวสต๊อกครับขึ้นด้วยคอมบุกับดาชิก่อนครับนำไปต้มกับผักครับเข้า pressure cook แล้วก็นำตัวกระเพาะที่ได้ครับลงไปต้มด้วยหลังจากที่ได้เนี่ยภูกรองตัวน้ำออกมาครับผสมด้วยครีมครับภูรู้สึกว่าอยากจะให้มีตัวเชื่อมระหว่างความเป็น Western ความเป็น Asian ก็คือตัวครีมครับนำมาเป็นตัวซอสครับภูอยากได้ความสดชื่นมากขึ้นภูทำเป็นเยลลี่ของน้ำส้มเลมอนแล้วก็พอนสึขึ้นมาครับตัวด้านบนของสปาสเล่ครับภูโรยด้วยพาร์เมซานชีสเพื่อเพิ่มความเค็มให้กับจานนี้ครับด้านบนครับเป็น coral tuile ครับเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบในจานครับ
ภูมั่นใจไหมจานนี้
ไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ภูคิดว่าสิ่งที่ภูทำวันนี้ภูพยายามและภูก็ตั้งใจมากในการทำมันขึ้นมาครับ ถึงแม้ผมจะไม่มั่นใจแต่ว่าผมพยายามกับมันมากพยายามใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ลงไปในจานนี้
ความคิดสร้างสรรค์คุณ ใช้ได้ดีทีเดียว
ขอบคุณครับ
มีทั้งตัวสปาเซน ตัวนี้นุ่มดี
ขอบคุณครับ
รสชาติของครีมที่ราดมามีรสชาติตัวเป็นพระเอกกระเพาะหมู
ครับ
คุณทำได้ดีมาก ไม่มีกลิ่นปกติเวลาเท่านี้พลาดได้ง่าย จานนี้เป็นจานที่ดีและจานนี้อร่อย
ขอบคุณครับ คือเชฟสมศักดิ์เนี่ยเป็นถึงนายกสมาคมเชฟแห่งประเทศไทยเขาให้คำชมกับเราอ่ะมัน happy มาก happy มากจริง
ผู้ทำกระเพาะหมูออกมาได้นุ่มมาก และการต้มในหม้อแรงดันพร้อมน้ำซุปทั้งหมดเนี่ยเป็นวิธีที่ฉลาดเป็นการดึงน้ำซุปกับกระเพาะหมูให้มาประสานกัน รสชาติน้ำซุป เข้มข้นมากค่ะ
ครับ
ส่วนข้อผิดพลาดของการหยิบแป้งเค้กมา ถ้าทำเป็นเส้นพาสต้ายาวๆภูอาจจะมีปัญหาแต่การทำพาสต้าแบบที่เป็นสปาเกตตี้อย่างเงี้ยมันไม่ต้องการความยืดหยุ่นมากขนาดนั้นถือว่าแก้ปัญหาได้ดี พยายามต่อไปนะคะ
ผมภูมิใจมากที่ได้ทำอาหารจานนี้ออกมา บางทีคำชมเหล่านี้มันก็อาจจะดีกว่าการที่ภูได้เป็นจานที่ดีที่สุดด้วยซ้ำ
ในวันนี้คนที่เพิ่มคุณค่าวัตถุดิบราคาถูกออกมาได้อย่างมีความคิดสร้างสรรค์เหมาะสมเป็นจานอาหารระดับมาสเตอร์เชฟและเป็นจานที่ดีที่สุดในรอบนี้
ขอสักครั้งนึงเถอะขอร้องว่าอยากเป็นจานที่ดีสุดบ้าง
ก็คือ ภูครับ
ดีใจจนแบบโหผมอยากจะกระโดดแล้วแบบอยากจะวิ่งอ่ะผมภูมิใจกับอาหารจานนี้เลยแล้วผมจะจำมันแล้วผมจะรักมันมากๆเลยครับ
Haley Konya, H group.